สวัสดีครับผมอยู่กับ enjoy jeffy นะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่พิพิธภัณฑ์จังหวัดอ่างทองครับผมซึ่งนานๆทีเขาจะเปิดให้เข้าชมตอนนี้เขาเปิดแล้วครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดผมเอ่อลงคลิปนี้แล้วนะว่าเขายังจะเปิดอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะมาเที่ยวแล้วก็ดูบรรยากาศข้างในพิพิธภัณฑ์จังหวัดอ่างทองว่ามีอะไรบ้างและยิ่งใหญ่หรือสวยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันที่พิพิธภัณฑ์จังหวัดอ่างทองอยู่ติดกับศาลากลางนะครับผม ปิดแล้วเหรอโอ้ยังยังยังไม่ปิดนะครับผม นี่ครับผมพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทองนะครับ ด้านในความสวยงาม เข้าไปแล้วก็ ทางขวาก่อนเลยนะผมเดินเข้ามา อืมผมอยากจะบอกว่าในนี้ แอร์เย็นมาก <laughs> แอร์เย็นมากเลยนะผมแล้วจะมีพวกพิพิธภัณฑ์นะผมซึ่งในเนี้ยนานๆจะเปิดทีด้วยนะซึ่งผมเคยเข้ามาแล้วนะผมแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิป นี่ครับผมวันนี้เราได้มีโอกาสเข้ามาด้านใน ซึ่งเขาเปิดให้เข้ามาชมฟรี กับเบื้องในที่จัดเอาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์จังหวัดอ่างทองซึ่งสวยมากเลยครับผม แล้วก็แอร์เย็นชื่นใจมากๆเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเดินดูทั่วๆนะผมว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะผมเพราะว่าผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเข้ามานะ นี่ครับ คือหลายซอกหลายซอยมากเลยดูเหมือนจะเล็กนะครับผมแต่เดินเข้ามาแล้วเนี่ยใหญ่ครับอือหือนี่ครับ หุ้ย ลึกมากเลยนะครับผม โหนี่ครับเข้ามาด้านในนี่ก็คือแบบว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนะ ของประเทศไทยเราเลยนะผมโอ้โห แบบว่าอ่างทองเราก็ไม่ธรรมดานะครับจัดไว้สวยงามเลยนะครับผมนี่ครับ อือหือ โอ้โหนี่ครับเพิ่งรู้ครับมีชั้นสองด้วยเมื่อก่อนผมน่าจะไม่เคยขึ้นมาชั้นสองครับ มีชั้นสองด้วยนะครับผม โอ้โหกว้างและใหญ่มากเลยครับ อือหือลึกแบบลึกมาก คือค่อนข้างข้างในเนี่ยคือ แบบเหมือนจะเป็นเกือบเกือบเขาวงกตเลยนะครับผม นี่ครับผมด้านในสวยมากเลย นี่ครับ ห้องที่ห้าวีรชนไทยใจกล้าห้องนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นแบบว่าเออน่าจะเปิดหนังหรืออะไรสักอย่างนะครับผมนี่ เอาละเราก็เดินทั่วกันแล้วนะครับเดี๋ยวก็ผมจะเดินลงไปด้านล่างนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศดูรอบๆของพิพิธภัณฑ์จังหวัดอ่างทองนะผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง enjoy jeffy แล้วก็ทาง Facebook คำว่าเพจอ่างทองด้วยนะครับผมช่วยกันฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ถ้ากดติดตามแล้วก็จะขอบคุณมากเลยนะครับผม ยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมแล้วเจอกันครับ